Happy birthday จ้า
มึงให้มึงเปิดดูมึงเปิดดู
อะไรอ่ะ อืม
มึง react ใหม่ได้ไหม
ว้าว
react ใหม่
กรอบรูปตอแหลมาก
แล้วก็ก็ถามว่าถุงอะไรเหรอถุงขยะ
ถุงขยะ แล้วก็คือใส่ขยะไปแล้วด้วยนะประเด็น
ก็แหละมาก
ตอนแรกตอแหลดูเนาะ
ภาพแตกมารู้ก็รู้ว่าห้าบาทสิบบาท
กินมันสิบบาท กูบอกเขา
มึงแต่ว่าเอาที่แพงที่สุดแล้วนะ
กูถามเขาว่าพี่เอาอันที่สวยสุดปริ้นแพงที่สุด กระดาษอะไรของของเขาไม่รู้
ทำไมไม่เอารูปสามคนอ่ะ
ไม่มีอีไอเดนไม่รู้เรื่องนี้
มี
อีไอเดนไม่รู้เรื่องนี้ แล้วแล้วกูก็แล้วกูก็หารูปสามคนไม่ได้ด้วย
มี กูมีเยอะแยะรูปสามคน เดี๋ยวพรุ่งนี้กูเลี้ยงเค้กก็ได้
ก็คือพวกเรานะคะก็ผ่าฝุ่นมากิน เค เอฟ ซี ที่ตลาดต้นตาลนั่นเอง ซึ่งสาขานี้เปิดถึงตีสองนะคะ ก็เนื่องในวันนี้เป็นวันเกิดของทอฝันนะคะ พวกเราก็แชร์กันค่ะ ไม่เลี้ยงค่ะ ไม่ให้ใครเลี้ยงค่ะ ขอให้เพื่อนมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็
ขอให้ไม่ป่วยค่ะ
ขอให้เรียนจบพร้อมกันนะคะ
ไม่อันเนี้ยคือแบบไม่ใช่อวยพรแค่ไม่ใช่อวยพรแค่ทอฝันนะคืออวยพรทุกคนให้จบพร้อมกัน
ขอให้จบพร้อมกันค่ะ
ให้จบสี่ปี
ไม่มีทางหรอกอันเนี้ย
ค่ะ
ขอยังไงก็ไม่ได้
กูมีลูกสามคนจริงๆ